กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าขอรายงานผลการปฏิบัติประจำวันอังคารที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกี่ยวกับสภาพอากาศและสถานการณ์จุดความร้อนสะสมโดยรวมพบว่า สภาพอากาศในช่วงนี้อากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด หนึ่งถึงสิบ องศาเซลเซียส จากผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือวันนี้มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ระหว่าง สิบสามถึงห้าสิบเอ็ด มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่า พี เอ็ม สิบ ระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงแปดสิบเอ็ด มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและค่า เอ คิว ไอ ระหว่าง สิบสามถึงหนึ่งร้อยหนึ่ง มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งคุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในระดับดีแต่ในส่วนของพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกคุณภาพอากาศของ เอ คิว ไอ เกินค่ามาตรฐานเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพส่วนผลการปฏิบัติงานของหน่วยในวันนี้พันเอกเกรียงศักดิ์ปักคำไทยหัวหน้าส่วนปฏิบัติการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าได้เดินทางไปประสานงานการปฏิบัติกับฝ่ายบริหารสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบหกและสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่เพื่อบูรณาการการปฏิบัติงานร่วมกันในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองสำหรับการปฏิบัติงานของหน่วยที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือโดยในวันนี้ในพื้นที่จังหวัดพะเยาเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่สร้างความเข้าใจเรื่องการป้องกันไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยากองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนงดการเผาป่าอันเป็นสาเหตุเกิดไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองแค่หยุดเผาคุณช่วยได้ครับ